สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเซลล์พจน์อีซูซุอึ้งใจสาขาพระราม2อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูรถแต่งแนวสปอร์ตนะครับ ใส่สเกิร์ตรอบคันของสปอร์ตี้ครับ มีให้ดูทั้งรถแคปและ 4 ประตู เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบคันกันนะครับ ว่าแต่งออกมาแล้วสวยแบบไหน เริ่มต้นที่คันแรกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแคปเป็นตัว 1.9L นะครับ โฉม 2024 ใส่ชุดแต่งรอบคันของ Sporty แล้วก็ติดสติกเกอร์ครับ ออกเป็นแนวสปอร์ต เป็นไงบ้างครับ ลองดูรอบคันนะ อันนี้แต่งโชว์นะครับ ใส่ล้ออย่างหรูเลยเป็นล้อคอสมิกนะครับ ไฟท้ายแบบ 3 ชั้น สเกิร์ตหน้าหลังรอบคันแบบนี้ สวยๆ ที่ 4 ประตูนะครับ 4 ประตูคันนี้ก็เป็น 4 ประตูตัว L เหมือนกัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight มาครบนะครับ แล้วก็ใส่สเกิร์ตหน้าหลังเรียบร้อย ตัวนี้ใส่เป็น Mac TE สีเทายอดนิยมนะครับ ที่ใครๆก็เรียกกันว่าสีเทาแลมโบมากับล้อแม็กสี merge กันนะครับ สีใกล้เคียงกัน ดูเข้ากันสุดๆนะครับ ท้ายก็ดูเต็มๆนะครับ ใส่สเกิร์ตอะไรให้เรียบร้อยสำหรับโปรโมชั่นนะครับ ถ้าสนใจเรามาคุยกันนะครับ เพราะว่าชุดแต่งพวกนี้กับล้อมันอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยว่าอยากได้ล้อสเปคไหนยางสเปคไหน คุยกันได้ครับ แต่งแบบนี้นะครับสวยๆเป็นไงครับดูนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถอีซูซุป้ายแดง คิดถึงเซลพจน์อีซูซุอึ้งก้นไต่สาขาพระราม2ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
So tell me, oh.